สวัสดีค่ะ ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะ ดอกแคค่ะ ถ้าปลูกแล้วกินคนเดียวก็เนี่ยค่ะ ปลูกใส่ถุงพื้นที่น้อยเนาะ ก็พอได้กิน พอได้กินค่ะ เนี่ยค่ะ นี่เขาก็แตก ช่อดอกมาให้เราได้กิน เนี่ยค่ะ นี่ พื้นที่น้อยเนาะปลูกใส่ถุง นี่ป้าบัวก็ใส่ขี้วัวแห้งไปแล้ว เนี่ยค่ะ ผสมดินดีๆค่ะ ก็ได้เก็บกินเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ ช่อยอดของเขา อวบๆงามๆนี่ดูช่อดอก แคเตี้ยเนาะ นะคะ ค่ะทุกคน โอ้ อันนี้ตัว หนอนกระดึบ หนอนกระดึบนี่เขาก็จะกินใบ กินใบค่ะคอยดูนะคะ เขาจะมีหนอนค่ะมีหนอนมันมีหนอนกิน ต้องดู <coughs> ป้าบัวไม่กลัวหนอน ค่ะ ดูกะเพรา เลาะสวนยามเช้าวันอาทิตย์นะคะ กะเพรา ถ้าเรากินก็เอาไปทำกับข้าวได้ ค่ะแต่ถ้าเราไม่ทำก็เด็ดทิ้งก่อน เพื่อให้เขาแตกไม่งั้นเขาจะเก๋ค่ะ ไม่งั้นเขาจะเก๋ พืชผักสวนครัวน้อยๆของป้าบัว ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามานะคะ ถ้าใครเบื่อ ก็ ผ่านไปก่อนค่ะ <laughs> บางคลิปก็มีสาระบางคลิปก็ไม่มีสาระเนาะ เนี่ยค่ะ อยู่อย่างนี้แหละค่ะ สวนน้อยสวนน้อย สวนครัวน้อยๆอันนี้โหระพา โหระพา กะเพราม่วง เด็ดยอดพยายามเด็ดยอดค่ะป้าก็มาเก็บไปทำกับข้าวเหมือนกัน เนี่ยค่ะ ตะไคร้เราตัดไปกินแล้วก็แตกดีจังเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แตกดีดี ตะไคร้ สวนครัวน้อยๆของป้าบัวค่ะ เรามาเดินดูเราก็ต้องพยายามดูเนี่ยค่ะ สะระเน่ เพราะว่าเขาจะมีหนอน มีหนอนมาลง เนี่ยค่ะ ดู เห็นไหม ปักชำแค่ 5 วัน 5 วัน 7 วันก็เอามาปลูก ปลูกก็เก็บกินได้ละ นี่เห็นไหม งาม งาม อย่าเพิ่งเบื่อป้าบัวเด้อ ดูแต่คลิปสวนน้อยๆนี่แหละ นี่ค่ะ ตัดปักชำด้วย ตัดกินด้วย นี่เห็นไหม อันนี้ก็บาน บานหมดแล้วเขาก็โรยราแล้วเราก็ตัดทิ้งบำรุงใหม่นะคะ นี่ มาอัปเดตความคืบหน้าของการปลูกหอมเห็นไหม ปลูกหอมหน้าร้อน จะแตกเร็วงามเร็ว มาอัปเดตอันนี้ <laughs> ไปหมดแล้ว เหี่ยวตัดทิ้งแล้วค่ะ เนี่ยเหลือแต่รากแต่ก้านเขาเดี๋ยวให้เขาแตกมาใหม่ <laughs> แตกมาใหม่ อ้าว มาอัปเดตอันนี้ป้าปลูกเมื่อวานนี้เห็นไหม ปลูกเมื่อวานนี้เก็บกินได้แล้วเนี่ยเห็นไหม อุ้ย แล้วก็นี่สนุก เอามาชำไว้อีกละ ชำเมื่อวานนี้เองค่ะ ชำเมื่อวานนี้เอง อันนี้เป็นสาระเน สาระเน สาระเน นี่ค่ะ นี่เห็นไหม แล้วก็ พยายามดูแล้วก็เด็ดใบเก่ามันทิ้งนะคะ มันจะทำให้มีหนอน มีแมลง มีเพี้ยค่ะ คอยดู นี่ค่ะ นี่เห็นไหม แตกดีอุ้ย นี่ แค่ว่าเราลงทุนซื้อมา5 บาท แล้วก็เก็บกินได้ตลอดละ จ้า ป้าก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ